อุ้ย ดอ ไลท์
จั่ว ไลตี้
บอยครับ
ขี้พลังเอาพลังแวนจั่ว
วันนี้ใครมาวะทำไมมากรีดเยอะ
อุ้ย
อุ้ย
จัง
อ๋อวันนี้มีคอนเสิร์ตนะจ๊ะ
คอนเสิร์ตเนี่ย
แทนเอาอันนี้มาใกล้ๆหน่อยนะ
ตี14
เออได้อยู่
เข้าครับ
เช็ค
เออ ไม่ต้องตรงไม่ต้องเตะกันเลยทีเดียวนะผม
ไอ้นี่คือแกนยูฟารอน
ไล
ไม่รวมร่างนะครับ
ตี ตีจะไปรวมอะไรล่ะ
ตัวกาครับ
ขี้พลังครับ
โอ้โห
อาแวนฮิวครับ เพื่อ FP
ตู้เย็น
ตู้เย็นอันเฟรด
ตู้เย็น SP
อะไร
ไม่มีนะ skill ผู้เล่นสลับ SP ไม่เอานะ
สกิลผู้เล่น
ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
เราไม่ทำอ่ะเราจะไม่ทำสิ่งนั้นเด็ดขาดนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยหนุกหนาน
มีบึ้มไหมครับบึ้ม
ไม่ใช่
อะไรนะอะไรนะ
เข้าเลยครับผมไม่รอเข้าเลยครับ
แวน เฟอร์เช็คครับ เซคันเช็คครับบอลเลยครับผม14
หมื่น
ผ่าน
จัว ไป
นี่
ข้อ
รู้สึกจะขายอยากใส่ลิตเติ้ลบอล
หืม หืม
ฮะเอ๊ะโอ้อ้า
11แวน
ก็ขอเวนะ
อ่า
เราก็ปล่อยสิ
16แวน17 18แวน
ฮะ18
18
18 18ดูจากมืออ่ะโนกาโนกา
double คีเปล่า
อีกแล้วการมันติดกันโทษทีครับ ผ่านนะ
บอยบอย
มีเซ็ตทำได้ปะวะ
ต่อด้วย เสิร์ชเบรกไลท์ มาไลท์
โอ้โหรวมล่างเหรอ
หรือมีตัวเบโก้
ตก
ดี <laughs> ใช่ไหมแทน
ดีชอบ
ไม่กล้าครับ
เท่าไหร่เข้า แรงเข้า
ตัวเช็ค เซคันเช็คคีพลัง
ในสุดแบงก์ก็
พลังแวน
โอ้โห
ในสุดแบงก์ก็โมติด
จัว
trigger แล้วครับ
ผ่าตีไม่เข้า
ตีไม่เข้า
ตีไม่เข้า
โอเคครับ
อันนี้ 14 14
14 14
เชิญจัว โชว์พลังแห่งความเทพครับเบรกไลท์
ป้าบครับ
แต่ไม่พออ่ะ
จะเจียนไม่ได้
เบรกไลท์ เบรกไลท์ตูม มันบอกว่าเลือกเรียกาหุ่นยนต์ต่างมิติ เข้าโซคุณ อันนี้ตอนเมย์หรือตอนอะไรวะ ถึงในชื่อการ อ๋ออันนี้มันเรียกเบรกไลท์อันนี้ละกัน
ชาชาร์จคาตาครับ
นี่ครับ เกตดายูชา
สามขี้
อ้
ในคาร์บัสของเบรกไลท์ยังครับ
อลืมครับลืม
เอาว้าวครับห้ามไม่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หุ่นยนต์ แล้วก็ความหนึ่ง
สามทีครับสามที สามทีครับ
ครับ ยัสโซเลือกหุ่นยนต์ต่างมิติ ในชื่อบวก 4,000 และเทคคิดแวน ดีไทย1ใบ
อืม
แน่นอนครับผมชี้เป้าไว้ตัวแรกเลยก็คือแน่นอน
บูโน่
<laughs> เนี่ยบวก 4,000 ตีเลยครับ
อีเลีย
ตีเลยครับ 2 1 2 3 2 3
เบรกไลท์เป็น 3 2 3
2 3บวก5
2 8
2 8บวกอีก 4 4 3 2 ครับผม
4 4 4 2 2 3 2
อ๋อ
ไปกราบ
เตะกาดเปล่าครับ
เตะกาดครับเตะกาด
นะ
เตะนะครับ
สามสี่เอ๊ะใจเย็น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 
เตะนะครับเตะนะครับ เตะเลยครับผม
เขาเตะแหลกเลยนะ
เท่าไหร่นะ
3 2
32 32 อยู่ครบ32อ่ะ
32 ไม่น่าจะครบนะ
เขาตีทีมึงตาย
5 20
โอ้ย
อ่ะ
หนึ่งสองหมื่น
เช็คเลย
ต้องเตะอะไรมั่ง
20,000 20,000
เตะพีจีกับเตะสองตัวเลย
ไอ้นี่สองไนท์ไอ้นี่พีจีครับเรื่องเอา
ต้อง double เตะ
ฮิว
เงียบอะ
อยู่ได้
พลัง
สายเงียบแบบ
ผ่านครับ
แล้วกูกาทำไม
ไม่กันไว้ก่อนนะเขาสามที
ผ่านแล้วครับ
มันหลอกนี่นะ
ไลโดแกนตามันเซนิสึ ล็อกเหรอ
ไม่ใช่เช็ดน้ำให้เขา
มีมารยาทมีมารยาทบวกหนึ่งครับบวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
เยี่ยมอ่ะ เซนิตนี่เจียนมาครับ
นี่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช
มาครับ
ไม่
่
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ไม่ใช่ เซนิตเจียนครับแกนสล็อตเบรกไลท์
ตัดไหมจะเปิดสวิเลียคอ หมูริจาเกตหนึ่งไปเกตสองนะ
อ่า
ศูนย์ครับ
เป็นทิกเกอร์
ทิกเกอร์ไหม
ศูนย์ครับ
โอ
โป้ง
เฮ้ย้
ยหนึ่งที
คุ้มชี คุ้มชีวิตเลยครับผม
บวกสามครับ
คุ้มเลย
19แวนครับ
หมื่น
16แวนกาสกิลเคาน์เตอร์บัตหนึ่ง บวกหมื่นครับ
พี่จิ
โอเค วันเช็ค
เก็บไปดิพี่ตี
พาว จัว เซคันเช็ค19ครับ
นี่ตีเท่าไหร่
อ๋อใช่
ข้างนี้24ครับ
หมื่น
เอา
24ครับ
พลังแวนจั่ว
ฟาร์มเทิร์น
เข้าเทิร์นจั่ว อู
เนี่ยแล้วพี่ถ่ายไว้ไทย
้ ไลท์ครับ
ทำไมพี่ไม่แยก channel ไปเลย channel ไทย channel ญี่ปุ่น
เรเทียน
ขี้เกียจแยกนะ แล้วลงไป
หนึ่ง
แล้วไม่งั้นเดี๋ยววันจันทร์ผมหาเราเร็วเอกไป
ได้
ไม่รู้มันสุดนี้
นี่ หล่อเลย
เมื่อกี่ใบ3 4 5 6 7
กี่คีย์ครับนั่นนะ
อันนี้มีอยู่ คีย์หนึ่งใช่ไหม
อัน
บวกคีย์
นี้ไม่นับอันนี้ไม่นับแต่นับแต่ตัวมัน
ก็ไม่มีดีครับ เฮ้ย
สองคี
ถ้าได้เกรด3
คาร์บ้านหนึ่งเตะการ์ด
ตอนกด ตอนกดเทคกันนับ
แล้วถ้ามันไม่มีคีย์อ่ะ
มันมีคีย์นี่ไง มันบอกว่าถ้าเมดมันมีคู่เมดแล้วมีหุ่นยนต์ต่างมิติในโซ3ใบหรือมากกว่าบวกคีย์
อ๋อบวกคีย์
Continue
ลอง
โอ้ท่านคนนั้นมาด้วย
มาเจนะ
มันคิดว่าจะกูจะให้มันฮิตเหรอ
เตะการ์ดได้
ตีครับตี
อ่ะเตะการได้ด้วยเหรอ
ครับ
ไม่ได้เบรกไลท์นี่
มัน
ไม่ตัว
ในเทคสกิล
เทคมันครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่งเตะการ์ด
เจอ
เอาไว้
ถ้าเจอ
22,000
ซีแล้วซี
22,000แล้วไม่บูทเหรอ
โทษนะ
ไม่บูทไม่บูท อ่ะบูทไปเลย
อ๋อเช็คเบรกในคลาสสินะ
26,000เฮ้ย
27,000
มา
27,000
วัดกระจุดนี้เลยมา
วัดเลยนะครับ
วัดเลย
เป็น
เฮ้ย
ตุ้มคาร์บาสเตะ
เฮ้ย เรียบร้อย
สองคีย์อ่ะ
สองคีไฟนอลฮิว
ที่หนึ่ง
ฮิวไหม
ใบที่สอง
ขอบคุณครับ
เย้